ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
จากที่ฟังเรื่องราวของสามบรรพกาลและห้าจักรพรรดิแห่งนภาศักดิ์สิทธิ์เฉินเซี่ยงก็รู้สึกว่าบุคคลเหล่านั้นเป็นเพียงตำนานและอาจไม่มีตัวตนอยู่จริง ผู้อาวุโสสามบรรพกาลและห้าจักรพรรดิเป็นเพียงเรื่องเล่าเท่านั้นใช่ไหม เฉินเซี่ยงถามขึ้นข้ารู้สึกว่าพวกนั้นไม่มีตัวตนอยู่จริงๆแม้มันจะเป็นเรื่องเล่าที่สืบทอดต่อๆกันมาแต่สามบรรพกาลและห้าจักรพรรดิสมควรมีตัวตนอยู่จริง หญิงกวงกล่าวสิ่งเดียวที่ข้าไม่เข้าใจก็คือประเด็นที่ว่าทำไมปรมาจารย์กุ้ยหยวนถึงคลั่งไคล้เหยาเทียนสู้มากขนาดนี้ แต่หากมันยกย่องใครคนหนึ่งเป็นอย่างมากก็ไม่ควรเอาใครคนนั้นมาเป็นต้นแบบทาสรับใช้ของตนเองเพื่อก่อกรรมทำชั่วไปทั่วหัวระแหงแบบนี้ เฉินเซี่ยงขมวดคิ้วข้าไม่คิดว่าการใช้เหยาเทียนสู้เป็นต้นแบบของกูหลิงสู้จะเป็นการกระทำเพื่อยกย่องสรรเสริญ เรื่องนี้น่าคิดอยู่ทีเดียว เจียงเหวยพยักหน้าอย่างไรก็ตามมีความเป็นว่าปรมาจารย์กุ้ยหยวนอาจยกย่องเหยาเทียนสู้มากเกินไปส่งผลให้ความคิดของมันผิดเพี้ยนไปจากปกติ ยังมีความเป็นไปได้อีกอย่างหนึ่ง หญิงกวงกล่าวขึ้นนั่นก็คือปรมาจารย์กุ้ยหยวนเกลียดชังเหยาเทียนสู้เป็นอย่างมาก หากปรมาจารย์กุ้ยหยวนมีความเกลียดชังต่อเหยาเทียนสู้มันก็ค่อนข้างสมเหตุสมผลแล้ว เฉินเซี่ยงกล่าวด้วยรอยยิ้มว่าแต่ปรมาจารย์กุ้ยหยวนไม่เกรงกลัวเหยาเทียนสู้เลยหรือไรถึงได้กล้าสร้างกูหลิงสู้จำนวนมากแบบนี้ อย่างที่เจียงเหวยพูดไว้แน่ล่ะว่าเหยาเทียนสู้จะไม่ใส่ใจกับเรื่องไร้สาระทำนองนี้ หญิงกวงกล่าวบรรพกาลทั้งไม่มีทางใส่ใจกับเรื่องหยุมหยิมแบบนี้ ดังนั้นปรมาจารย์กุ้ยหยวนจึงไม่ต้องกังวลสิ่งใด แต่มันก็ไม่แน่เสมอไป เฉินเซี่ยงกล่าวอย่างไม่เห็นด้วยหากข้าเป็นเหยาเทียนสู้ปรมาจารย์กุ้ยหยวนได้ชะตาขาดไปนานแล้วนอกจากนี้เหยาเทียนสู้สมควรมีคนอื่นๆที่ยกย่องสรรเสริญเชื่อว่าคนเหล่านั้นจะไม่ปล่อยให้ปรมาจารย์กุ้ยหยวนกระทำการลบหลู่นางแบบนี้ แต่ข้าเชื่อว่าสามบรรพกาลจะไม่ลงมาข้องไว้อย่างแน่นอนขอบเขตพวกเขาอยู่สูงเกินกว่าพวกเราจะสัมผัสได้ หญิงกวงกล่าวเขามองว่าสามบรรพกาลมีสภาวะจิตใจที่สูงเกินกว่าจะโกรธเคืองกับเรื่องราวทำนองนี้ ผู้อาวุโสหากว่าสามบรรพกาลและห้าจักรพรรดิมีอยู่จริงข้าคิดว่าตัวตนเหล่านั้นจะต้องมีความขัดแย้งซึ่งกันและกันมิฉะนั้นจักรพรรดิองค์ใหม่จะต้องปรากฏขึ้นแล้ว เฉินเซี่ยงกล่าว ท่านไม่เคยพบเจอบรรพกาลและจักรพรรดิดินภาศักดิ์สิทธิ์กับตนแล้วท่านเชื่อได้อย่างไรว่าคนเหล่านั้นมีจิตใจสูงส่งกว่าคนทั่วไป เฉินเซี่ยงกล่าวต่อในมุมมองของข้าต่อให้บรรพกาลและจักรพรรดิเหล่านั้นจะสูงส่งเพียงใดแต่พวกนั้นจะต้องให้ความสำคัญกับการแข่งขันกันเองถึงแม้ว่าความสนใจของพวกนั้นจะไม่ได้อยู่ที่ทรัพยากรหรือสมบัติวิเศษแต่มันอาจเกี่ยวพันกับสิ่งอื่นก็เป็นได้ หลังจากหญิงกวงกับเจียงเหวยได้ยินเรื่องนี้ทั้งสองก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างสมเหตุสมผล ปัญหาของวัฏจักรท้าพิภพในปัจจุบันก็คือการรุกรานของนภาศักดิ์สิทธิ์โดยนภาศักดิ์สิทธิ์ต้องการควบคุมวัฏจักรท้าพิภพอย่างสมบูรณ์เพื่อจะเก็บเกี่ยวสายสัมพันธ์วัฏจักรที่สิ่งมีชีวิตในวัฏจักรท้าพิภพบ่มเพาะขึ้นมา เฉินเซี่ยงกล่าว เขามุ่งความสนใจไปที่วิกฤตที่อยู่ตรงหน้าส่วนเรื่องของบรรพกาลและจักรพรรดิดินภาศักดิ์สิทธิ์นั้นถือเป็นเรื่องที่ไกลตัวมากเกินไป นายน้อยเฉินปัจจุบันเจ้ามีแผนอย่างไร เจียงเหวยกล่าวถามเขาเองก็เข้าใจว่าวิกฤตของวัฏจักรท้าพิภพในปัจจุบันก็คือเทพมารกุ้ยหยวน เจียงเหวยเจ้าจะต้องช่วยข้าค้นหาตำแหน่งแท่นบูชาทั้งหมดของวิหารดวงชะตาและพระวิหารหกชะตาพวกเราจะต้องทำลายแท่นบูชาเหล่านั้นทั้งหมด เฉินเซี่ยงกล่าวหลังจากที่ทำลายแท่นบูชาทั้งหมดแล้วก็จะเหลือเพียงขุนเขาหมื่นจักรวาลที่เป็นภัยคุกคามร้ายแรง ขุนเขาหมื่นจักรวาลยังคงเป็นปัญหาที่ทำให้เฉินเซี่ยงต้องปวดหัวอยู่เรื่อยไปเนื่องจากมันเป็นวัฏจักรขนาดใหญ่และมีสิ่งมีชีวิตมากมายอยู่ภายในวัฏจักรแห่งนั้นตราบใดที่เทพเจ้าหมื่นจักรวาลออกคำสั่งก็จะสามารถทำการอัญเชิญเทพมารกุ้ยหยวนได้อย่างง่ายดาย สำหรับสถานการณ์ในปัจจุบันถึงแม้วิหารดวงชะตากับพระวิหารหกชะตาจะไม่สามารถอัญเชิญเทพมารกุ้ยหยวนได้เพิ่มเติมแต่เทพมารกุ้ยหยวนที่ถูกอัญเชิญมาแล้วก็ยังเป็นตัวปัญหาที่ยากจะจัดการได้ ทางฝั่งของขุนเขาหมื่นจักรวาลยังมีศักยภาพเพียงพอที่จะอัญเชิญเทพมารกุ้ยหยวนได้อย่างต่อเนื่อง หากว่าผู้คนในวัฏจักรท้าพิภพไม่สามารถเสริมสร้างความแข็งแกร่งได้อย่างรวดเร็วการจะต่อต้านเทพมารกุ้ยหยวนก็ยังคงเป็นปัญหาใหญ่และเป็นเรื่องยากที่ขุมกำลังแห่งวัฏจักรท้าพิภพจะพัฒนาความแข็งแกร่งจนกลายเป็นขุมกำลังมหาอำนาจได้ ผู้อาวุโสปัจจุบันพวกเราไม่สามารถเผชิญหน้ากับเทพมารกุ้ยหยวนกลุ่มใหญ่ได้แต่ถ้าเผชิญหน้ากับพวกมันทีละคนพวกเราก็สามารถจัดการมันได้ไม่ยาก เฉินเซี่ยงกล่าว ใช่ถ้าทำให้พวกมันแยกตัวกันได้การกำจัดพวกมันย่อมไม่เป็นปัญหา หญิงกวงพยักหน้าครั้งที่อยู่ในดาวหกชะตาเขาสามารถเอาชนะเทพมารกุ้ยหยวนในรูปแบบตัวต่อตัวได้ ยามนี้ยังคงมีเทพมารกุ้ยหยวนไล่ตามพวกเขาอยู่ด้วยกันที่พวกมันสามารถกระโดดข้ามมิติได้ก็ทำให้กระจกเทพหกวิถีไม่สามารถสลัดหนีการติดตามของพวกมันได้ง่ายๆสาเหตุที่เจ้าพวกนั้นสามารถกระโดดข้ามมิติไล่ตามพวกเราได้ก็เป็นเพราะวัฏจักรท้าพิภพมีแหล่งกำเนิดอำนาจพลังรังสรรค์กระจายตัวไปทั่วซึ่งทักษะของพวกมันมีความเชื่อมโยงกับแหล่งกำเนิดอำนาจพลังรังสรรค์ หญิงกวงกล่าว แหล่งกำเนิดอำนาจพลังรังสรรค์และเทพมารกุ้ยหยวนถือเป็นสองปัญหาสำคัญที่พวกเราต้องเร่งกำจัด เฉินเซี่ยงกล่าวสำหรับแหล่งกำเนิดอำนาจพลังรังสรรค์ข้ามีวิธีผนึกพวกมันแล้วแต่เทพมารกุ้ยหยวนยังยากที่จะจัดการได้ขณะที่ขุนเขาหมื่นจักรวาลยังคงสามารถอัญเชิญเทพมารกุ้ยหยวนได้เพิ่มเติม หากแหล่งกำเนิดอำนาจพลังรังสรรค์และเทพมารกุ้ยหยวนค่อยๆลดจำนวนลงตัวปัญหาที่สำคัญก็จะเป็นขุนเขาหมื่นจักรวาล หญิงกวงกล่าวเมื่อถึงเวลานั้นพวกเราอาจต้องแฝงตัวเข้าสู่วัฏจักรขุนเขาหมื่นจักรวาลและเปิดฉากโจมตีจากภายใน เฉินเซี่ยงพยักหน้าเขาเองก็วางแผนไว้เช่นนั้น ถ้าอย่างนั้นพวกเรามาหาทางกำจัดเทพมารกุ้ยหยวนกันก่อน เฉินเซี่ยงกล่าวเทพมารกุ้ยหยวนกลุ่มนี้สมควรมีผู้นำข้าคิดว่ามันอาจเป็นกูหลิงสู้และปัจจุบันนางหลบหนีไปแล้ว หลังจากละทิ้งสายสัมพันธ์วัฏจักรสองดวงกูหลิงสู้ก็หลบหนีไปทันที สิ่งนี้แสดงให้เห็นว่านางได้รับผลกระทบอย่างหนักและไม่ควรมีการเคลื่อนไหวในเร็วๆนี้ ว่าแต่พวกเราจะล่อให้พวกมันแยกกลุ่มกันได้อย่างไร หญิงกวงกล่าวเขารู้สึกว่ามันเป็นปัญหาที่ค่อนข้างยุ่งยาก เฉินเซี่ยงขมวดคิ้วครุ่นคิดครั้นแล้วเขาก็อุทานขึ้นว่าใช่แล้วข้ายังมีวิธีการนี้ ว่าแล้วเขาก็ควบคุมกระจกเทพหกวิถีให้หยุดตัวก่อนที่บานกระจกจะขยายขอบเขตอย่างรวดเร็ว ครั้นแล้วกระจกเทพหกวิถีก็ฉายภาพมายาขุนเขาและแม่น้ำท้าพิภพขึ้นไปด้านบน หลังจากเทพมารกุ้ยหยวนกระโดดข้ามมิติพวกมันก็ต้องประหลาดใจเมื่อได้เห็นเทือกขาและแนวลำน้ำขนาดมหึมาปรากฏขึ้นในห้วงอวกาศอันเวิ้งว้าง ปัจจุบันกระจกเทพหกวิถีได้ปลดปล่อยแผ่นภาพมายาขุนเขาและแม่น้ำทาพิภพ โดยมีการผนวกพลังของดวงแก้วชะตามิติและพลังงานแห่งวัฏจักรทำให้เกิดเป็นเทือกเขาและแม่น้ำขนาดใหญ่ของจริง เฉินเซี่ยงและกลุ่มคณะเข้าไปซ่อนตัวอยู่ในนั้นหากเทพมารกุ้ยหยวนบุกเข้ามาพวกมันจะถูกแยกกลุ่มออกจากกันด้วยมิติมายา เมื่อถึงเวลานั้นกลุ่มคณะของเฉินเซี่ยงจะเล่นงานพวกมันทีละคน พวกมันซ่อนตัวอยู่ในนั้นงั้นสินะ สถานที่นั้นเต็มไปด้วยความผันผวนของห้วงมิติ พวกเราเข้าไปตรวจสอบกันก่อนพยายามอย่าแยกกันไปไกลไม่เช่นนั้นพวกเราจะไม่สามารถสนับสนุนกันและกันได้ พวกเราต้องมีไม่ต่ำกว่า3คนจึงจะโค่นล้มหญิงกวงได้ เข้าใจแล้วพวกเราเข้าไปในนั้นกันเถอะ หลังจากนัดแนะกันเสร็จสรรพเหล่าเทพมารกุ้ยหยวนก็พากันทะยานเข้าสู่ขุนเขาและแม่น้ำขนาดใหญ่ เนื่องจากเทพมารกุ้ยหยวนได้ไล่ล่าหญิงกวงมานานแล้ว ดังนั้นพวกมันจึงคิดว่าหากเฉินเซี่ยงและเจียงเหวยมีความแข็งแกร่งมากพอ ก็จะไม่พาหญิงกวงหลบหนีการไล่ล่าของพวกมันอย่างแน่นอน ประเด็นข้างต้นทำให้พวกมันเชื่อว่าตราบใดที่เกาะกลุ่มกันเอาไว้ไม่ต่ำกว่า3คนพวกมันก็สามารถเอาชนะหญิงกวงได้ อย่างไรก็ตามหลังจากที่เทพมารกุ้ยหยวนกลุ่มนั้นทะยานเข้ามาในมิติมายาขุนเขาและแม่น้ำท้าพิภพพวกมันก็ตระหนักถึงสถานการณ์ผิดปกติ ไม่ดีนักแล้วพลังมิติของที่นี่แข็งแกร่งเกินไป หนึ่งในเทพมารกุ้ยหยวนตะโกนขึ้นมันพยายามขับเคลื่อนทักษะกระโดดข้ามมิติแต่พบว่าพลังมิติรอบตัวทรงพลังมากทำให้การขับเคลื่อนทักษะของมันไม่เป็นผล ทางด้านของเทพมารกุ้ยหยวนคนอื่นๆก็เป็นเช่นเดียวกันและในขณะที่พวกมันเริ่มรู้สึกตื่นตระหนกห้วงมิติรอบตัวจึงเกิดความผันผวนอย่างบ้าคลั่ง วูบก พวกมันแต่ละคนถูกเคลื่อนย้ายผ่านห้วงมิติในที่สุดพวกมันก็กระจัดกระจายกันไปในแต่ละสถานที่ เมื่อถูกเคลื่อนย้ายผ่านห้วงมิติพวกมันทั้งหมดก็ตระหนักได้ว่าตนเองเข้ามาในกับดักกลางห้วงอวกาศและหากไม่สามารถรวมกลุ่มกันได้พวกมันจะต้องถูกเล่นงานทีละราย หลังจากเทพมารกุ้ยหยวนกลุ่มนั้นเข้าสู่มายามิติขุนเขาและแม่น้ำทาพิภพกูหลิงสู้ก็ปรากฏตัวขึ้น นางต้องการเตือนเทพมารกุ้ยหยวนเหล่านั้นถึงกับดักแต่ไม่ทันการเอาเสียแล้ว เจ้าพวกโง่ กูหลิงสู้กัดฟันแค่นเสียงพวกมันดูไม่ออกหรือไรว่านี่คือกับดักหึ่มมม ถ้าจะซื่อบื้อขนาดนี้ก็สมควรตายแล้วจริงๆเพียงมองปราดเดียวกูหลิงสู้ก็รับรู้ได้ว่ามันคือกับดักที่อันตรายยิ่งยวดและถึงแม้นางจะต้องการช่วยเหลือเทพมารกุ้ยหยวนที่หลงกลเข้าไปมากเพียงใดแต่นางก็ไม่กล้าตามเข้าไปเพราะไม่มั่นใจว่าจะสามารถเอาตัวรอดออกมาได้หรือไม่ วิหารดวงชะตาและพระวิหารหกชะตาถูกถล่มและแม้แท่นบูชายังไม่ถูกทำลายแต่ก็ไม่มีกำลังคนมากพอจะรวบรวมเหยื่อสังเวยเทพมารกุ้ยหยวน กูหลิงสู้ยังสามารถตระหนักได้ว่าเฉินเซี่ยงจงใจโจมตีพระวิหารหกชะตาและวิหารดวงชะตาก็เพื่อป้องกันไม่ให้ขุมกำลังทั้งสองทำการอัญเชิญเทพมารกุ้ยหยวน เมื่อต้องเผชิญกับสถานการณ์นี้กูหลิงสู้ก็ทำได้เพียงเอาตัวรอดยามนี้นางตัดสินใจเดินทางไปที่วัฏจักรขุนเขาหมื่นจักรวาลเนื่องจากปัจจุบันมีเพียงขุนเขาหมื่นจักรวาลเท่านั้นที่ยังสามารถอัญเชิญเทพมารกุ้ยหยวนได้ หลายชั่วยามผ่านไปมายามิติขุนเขาและแม่น้ำท้าพิภพก็ค่อยๆเลือนรางไปก่อนที่กระจกเทพหกวิถีจะย่อขนาดเล็กลง เทพมารกุ้ยหยวนที่เข้าสู่มายามิติขุนเขาและแม่น้ำทาพิภพถูกน้องสาวเสี่ยวจิงแยกกลุ่มด้วยพลังดวงแก้วชะตามิตรหลังจากนั้นนางก็ได้ส่งเฉินเซี่ยงเจียงเหวยและหญิงกวงเข้าไปจัดการเทพมารกุ้ยหยวนที่ถูกขังไว้ในห้วงมิติแต่ละตำแหน่ง ด้วยรูปแบบการต่อสู้3-1จึงเป็นไปไม่ได้ที่เทพมารกุ้ยหยวนจะสามารถต่อต้านพวกเขา ในครั้งนี้เฉินเซี่ยงไม่ปล่อยจิตวิญญาณของเทพมารกุ้ยหยวนซึ่งเขานำเก็บเกี่ยวจิตวิญญาณของพวกมันใส่เข้าไปในเตาเทพท้าพิภพและทำการสกัดกลั่นเพื่อเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับอาภรณ์ศักดิ์วิหกเพลิง กูหลิงสู้เคยมาที่นี่ข้าค้นพบกลิ่นอายพลังของนาง น้องสาวเสี่ยวจิงกล่าวพี่ใหญ่นางสมควรติดตามกลุ่มเทพมารกุ้ยหยวนมาถึงที่นี่แต่นางไม่คิดจะเข้าสู่มายามิติขุนเขาและแม่น้ำท้าพิภพของข้า นางมาที่นี่จริงๆหรือ น่าเสียดายที่นางไม่ได้เข้าสู่มายามิติขุนเขาและแม่น้ำทาพิภพ เฉินเซี่ยงกล่าว นางควรมองออกว่ามันเป็นกับดักของพวกเรา น้องสาวเสี่ยวจิงกล่าวปนหัวเราะดูเหมือนข้าจะไม่สามารถใช้มุกนี้ได้อีกในอนาคต หากไม่นับกูหลิงสู้เทพมารกุ้ยหยวนของวิหารดวงชะตาและพระวิหารหกชะตาก็ถูกพวกเราจัดการได้ทั้งหมดแล้ว เจียงเหวยกล่าวนอกจากนี้ยังมีเทพมารกุ้ยหยวนจากขุนเขาหมื่นจักรวาลอีก5คนที่ตกตายในครั้งนี้นั่นหมายความว่าปัจจุบันขุนเขาหมื่นจักรวาลจะเหลือเทพมารกุ้ยหยวน10คน เทพมารกุ้ยหยวนของขุนเขาหมื่นจักรวาล10คนรวมกูหลิงสู้ก็เป็น11คน เฉินเซี่ยงพยักหน้าพวกเราจะต้องเก็บกวาดพวกมันอย่างหมดจด คาดว่ากูหลิงสู้จะต้องไปที่ขุนเขาหมื่นจักรวาลเพราะมันเป็นสถานที่เดียวที่นางจะเข้าพักได้ หญิงกวงหัวเราะนายน้อยเห็นทีว่าพวกเราจะต้องเข้าไปอาละวาดที่ขุนเขาหมื่นจักรวาลกันซะแล้ว แต่ก่อนจะไปที่ขุนเขาหมื่นจักรวาลพวกเราจะต้องทำลายแท่นบูชาของวิหารดวงชะตาและพระวิหารหกชะตาให้สิ้นซาก เฉินเซี่ยงพยักหน้า ข้ารู้ว่าแท่นบูชาเหล่านั้นอยู่ที่ไหน เจียงเหวยกล่าวเขาเคยเป็นผู้ปกครองสูงสุดของพระวิหารหกชะตาในช่วงเวลาหนึ่ง ดังนั้นเขาจึงรู้ว่าแท่นบูชาเทพมารอี้เทียนถูกซ่อนไว้ที่ใด ภายใต้การนำของเจียงเหวยเพียงไม่กี่วันพวกเขาก็สามารถทำลายแท่นบูชาเทพมารอี้เทียนได้ทั้งหมด สิ่งที่ทำให้เฉินเซี่ยงต้องประหลาดใจก็คือวัสดุกลั่นสร้างแท่นบูชาส่วนใหญ่เป็นวัสดุพลังที่มาจากนภาศักดิ์สิทธิ์ด้วยเหตุ นี้เขาจึงรวบรวมมันและส่งต่อให้น้องสาวเสี่ยวจิงนำไปทดสอบดูว่ามันสามารถใช้ปรับแต่งอาภรณ์ศักดิ์วิหกเพลิงได้หรือไม่ ยามนี้เส้นไหมของอาภรณ์ศักดิ์วิหกเพลิงยังอยู่ระหว่างการหลอมรวมกับร่างแม่แมลงภัยพิบัติหากเสร็จสิ้นกระบวนการนี้อาภรณ์ศักดิ์วิหกเพลิงจะมีความแข็งแกร่งมากขึ้นอย่างแน่นอนและเพื่อที่จะเสริมสร้างความแข็งแกร่งในแง่มุมอื่นๆไปพร้อมกันน้องสาวเสี่ยวจิงจึงพยายามใช้วัตถุดิบอื่นๆที่ทรงพลังเพิ่มเข้าไปในกระบวนการปรับแต่ง ทางด้านของเทพเซียนสรรสร้างปัจจุบันเขายังคงเดินทางค้นหาแหล่งกำเนิดอำนาจพลังรังสรรค์และทำเครื่องหมายด้วยเสาหินหลังจากนั้นก็จะเป็นเฉินหยวนซินกับท่านยายหลิงหลงที่ร่วมลงมือผนึกประทับมันเอาไว้ การผนึกประทับแหล่งกำเนิดอำนาจพลังรังสรรค์เป็นเพียงการป้องกันไม่ให้มันสร้างขุมกำลังของตนขึ้นมาแต่พวกมันจะยังสามารถปลดปล่อยกระแสพลังอำนาจพลังรังสรรค์แพร่กระจายไปทั่ววัฏจักรท้าพิภพได้อย่างต่อเนื่อง ท่านย่าสู้ฉวนเป็นอดีตเจ้าเทวะแห่งวัฏจักรขุนเขาหมื่นจักรวาลและปัจจุบันนางยังมีเส้นสายอยู่ในขุนเขาหมื่นจักรวาลดังนั้นนางจึงรู้ดีว่าจะเข้าสู่วัฏจักรขุนเขาหมื่นจักรวาลได้อย่างไร ทางด้านเฉินเซี่ยงที่วางแผนเดินทางไปยังวัฏจักรขุนเขาหมื่นจักรวาลก็ได้ติดต่อไปสอบถามกับท่านย่าสู้ฉวน ท่านย่าปัจจุบันข้ามีแผนจะเข้าสู่วัฏจักรขุนเขาหมื่นจักรวาล เฉินเซี่ยงกล่าวข้าต้องการรู้ว่าจะไปที่นั่นได้อย่างไร เสี่ยวเฉินยามนี้ยังไม่เหมาะที่เจ้าจะไปที่นั่น ท่านย่าสู้ฉวนกล่าวขุนเขาหมื่นจักรวาลเกิดความปั่นป่วนอย่างกระทันหันเท่าที่ข้ารู้มาก็คือทั้งขุนเขาหมื่นจักรวาลและดินแดนหวูเทียนต่างเกิดความวุ่นวายสับสนแต่ข้าไม่รู้สถานการณ์ที่เฉพาะเจาะจง ท่านย่าหากมันเกิดความวุ่นวายอยู่ก่อนแล้วก็ยิ่งส่งผลดีต่อการสร้างความปั่นป่วนของข้า เฉินเซี่ยงกล่าวด้วยรอยยิ้ม แต่ข้ากังวลว่าเจ้าจะติดอยู่ข้างในนั้น เอาเป็นว่าข้าขอเวลาติดต่อกับคนของข้าเพื่อสอบถามถึงสถานการณ์ดูก่อนท่านย่าสู้ฉวนกล่าว ถ้าอย่างนั้นข้าจะไปรออยู่หน้าทางเข้าวัฏจักรขุนเขาหมื่นจักรวาล เฉินเซี่ยงกล่าว ท่านย่าสู้ฉวนกล่าวจากนั้นนางก็ได้บอกตำแหน่งช่องทางมิติที่ขุนเขาหมื่นจักรวาลเปิดเอาไว้ซึ่งมันเป็นประตูมิติที่ค่อนข้างเสถียรมั่นคง เฉินเซี่ยงเดินทางไปยังตำแหน่งประตูมิติก่อนจะพบว่ามันถูกสร้างขึ้นจากกลุ่มดาวขนาดใหญ่และหากมองจากระยะไกลก็จะสามารถมองเห็นกระแสวังวนสีทองได้อย่างชัดเจน หลังจากมาถึงเฉินเซี่ยงก็ปักหลักเฝ้ารอเป็นเวลา2 วันก่อนที่ท่านย่าสู้ฉวนจะติดต่อมา เสี่ยวเฉินความวุ่นวายในขุนเขาหมื่นจักรวาลเกิดขึ้นจากกลุ่มคนของนภาศักดิ์สิทธิ์ต้องการยึดครองขุนเขาหมื่นจักรวาล แต่แน่นอนว่าเทพเจ้าหมื่นจักรวาลไม่ยินยอม ท่านย่าสู้ฉวนกล่าวหนแรกที่ข้าได้ยินเรื่องนี้ข้ารู้สึกตกใจไม่ใช่น้อย เฉินเซี่ยงที่ได้ยินเรื่องนี้ก็ต้องนึกถึงกูหลิงสู้ขึ้นมาทันที กูหลิงสู้สมควรไปที่ขุนเขาหมื่นจักรวาล โดยคาดว่านางจะต้องการให้ขุนเขาหมื่นจักรวาลทำการอัญเชิญเทพมารกุ้ยหยวนเพิ่มมากขึ้น อย่างไรก็ตามมีหรือว่าเทพเจ้าหมื่นจักรวาลที่ซึ่งเป็นผู้สร้างวัฏจักรแห่งนั้นจะยอมทำตามคำสั่งของคนนอก นอกจากนี้ข้ายังรู้มาอีกว่าตัวตนที่ถูกเรียกว่าเทพมารกุ้ยหยวนเป็นคนที่ต้องการยึดครองขุนเขาหมื่นจักรวาล ท่านย่าสู้ฉวนกล่าวอีกครั้ง ได้ยินดังนั้นเฉินเซี่ยงก็ยิ่งมั่นใจว่าตัวการที่ก่อให้เกิดความวุ่นวายในขุนเขาหมื่นจักรวาลจะต้องเป็นกูหลิงสู้อย่างแน่นอน
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ